อยู่ไหนมา จะทำไงล่ะข้าวเหลือถุงเดียว ข้าวเหลือถุงเดียวทำไงแบ่งกันมาแบ่งกันมา มาเร็ว มานี่มา เอาแล้วสิ ข้าวเหลือถุงเดียวทำเดี๋ยวก่อนสีแดง อ่ะ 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 เอาลูกอ่ะ อ่ะเอาไปอยู่ไหนมาล่ะ หือ อ่ะ ตายแล้ว แล้วลูกไปอยู่ไหนมา อืมเฝ้าเขามันจะได้กินอะไรกันเนี่ย หือ เฝ้าทำไมเขา นี่ลูกหมดแล้ว คือให้พวกนั้นกินสักคนละสองถุงสามถุง เวลาเอามาก็ไม่มี เฮ้ยไม่เอา หมดแล้วลูกมันหมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวข้ากลับไปรอนู่นเดี๋ยวแม่มาให้ หมดแล้วลูกแน่ ไม่เอาไม่เอา ไปกัดเขาทำไม กลัวเออ แดงกลัว เข้ามาหลบในซอก เข้ามาหลบในซอกเลย หมดแล้วลูกมันหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยกินหมดแล้วโบ๊เบ๊ น้ำขึ้นซักเลย มันหมดแล้วลูกโอ้โหตามกันลงน้ำเลย มันหมดแล้วเดี๋ยวค่อยกินใหม่เดี๋ยวค่อยกินใหม่ไปตลาดก่อน ติดป้าป่า ไม่ติดเลย มาขอดูสักหน่อยไม่ติด ตัวใหญ่ไหม ฮะ ไหนอะ ถังไหน โอ้ย ปลานิลเต็มถังเลยตัวเดียว สองตัว ติดค่ายเหรอ ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ ด่างลงมาทำไม ด่างมาอาบน้ำ เลย ลงมาอาบน้ำ ตามลงน้ำลงท่า ลงกันเต็มเลยล่ะ นี่มีคนยกยอเลย ด่างมาอยู่นี่เองเหรอ ด่าง มันไม่อยู่ข้างบนนู่นน่ะ นะด่าง แล้วอยู่บนถนนกันแล้วดีรถจะได้ไม่ชน ลงมาอยู่ข้างล่างกันนะ ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว นะ นะกลัวรถชน ลงมาอาบน้ำ นะ กินข้าวไม่อิ่มเลยไงนึกว่าไม่เจอ ให้ลิ้นดำกินเยอะเลย มันแอบกันตามร่มไม้นี่เอง มีคนยกยอแล้วลมแรง เรือมาคนละลำละลำเลย ไปก้าร้อนด่าง ร้อนแดดจังเลย ล้างก่อน จะดิน มันหมดแล้วลูก มันหมดแล้ว มันนอนหมกกันอยู่นี่